สวัสดีครับ วันนี้พวกเรากลุ่มที่ 4 นะครับ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโมเดลโครงสร้าง DNA นะครับ กลุ่มของพวกเรามีสมาชิกดังนี้ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธิดารัตน์สารบุตรเลขที่ 20 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจารุวรรณ ลุนเชิงพาเลขที่ 1 ค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายณพล ริยวงศ์เลขที่ 39 ครับ
สวัสดีครับ ผมนายธรายุทธเลขที่ 19 ครับ
สวัสดีครับ ผมนายศิรวิทย์มาตาเลขที่ 28 ครับ
สวัสดีครับ ผมนายณัฐวุฒิบัวผายม.4/1 เลขที่ 4 ครับ ครับ ต่อไปนะครับเราจะมาทำความรู้จักกับสิ่งที่สำคัญมากในสิ่งมีชีวิตนะครับ นั่นก็คือ DNA นะครับ หรือว่าเราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่ากรดดีออกซีไรโบนิวคลีอิกนะครับ ซึ่ง DNA นี่นะครับเป็นสารพันธุกรรมนะครับที่อยู่ในเซลล์ของสิ่งมีชีวิตทุกชนิดเลยนะครับผม ซึ่ง DNA เนี่ยนะครับ เป็นโครงสร้างแบบเกลียวคู่นะครับผม ซึ่งประกอบด้วยสายโพลีนิวคลีโอไทด์นะครับสองสายพันกันนะครับ ซึ่งสายโพลีนิวคลีโอไทด์นี้นะครับเชื่อมต่อกันด้วยคู่เบสนะครับผมเดี๋ยวขอเชิญกล้องมาดูใกล้ๆกันเลยนะครับผมโอเคนะครับนี่ครับ ก็คือ 2 สายนี้นะครับที่พันกันเป็นเกลียวคู่ตรงนี้นะครับเขาเรียกว่าสายโพลีนิวคลีโอไทด์นะครับสองสายนี้นะครับจะเชื่อมต่อกันด้วยคู่เบสนะครับผมนี่ครับการจับคู่ของคู่เบสนะครับ
ก่อนอื่นนะครับ เราจะมาทำความรู้จักกับโมเดลนี้นะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ โดยสีชมพูแทนด้วยว่าไทมีน สัญลักษณ์ T สีน้ำเงินแทนด้วยอะดีนีน สัญลักษณ์ A สีเขียวแทนด้วยกัวนีน สัญลักษณ์ G สีแดงแทนด้วยไซโตซีน สัญลักษณ์ C โดยลูกปัดแทนด้วยฟอสเฟต ส่วนเม็ดโฟมสีขาวแทนด้วยน้ำตาลดีออกซีไรโบส
เดี๋ยวต่อไปนะครับเราจะไปฟังว่าการจับคู่ของคู่เบสเนี่ยนะครับในโมเดลของเราเนี่ยมีทั้งหมดกี่คู่จับคู่กันยังไงครับผม
และนี่นะคะคือโมเดล DNA ที่พวกเราพากันทำขึ้นมาค่ะ ซึ่งจะประกอบด้วยนะคะ คู่เบสทั้งหมด 20 คู่ค่ะ ซึ่งเกิดจากการจับคู่ของอะดีนีนจับกับไทมีน ไซโทซีนจับกับกวานีนค่ะ ซึ่งเป็นไปตามหลักการจับคู่ที่สมมาตรค่ะ
โครงสร้างนี้นะคะทำให้ DNA มีความแข็งแรงและเสถียรมีความสำคัญในการเก็บข้อมูลทางพันธุกรรมเพื่อสามารถถอดรหัสเพื่อสร้างโปรตีนและควบคุมการทำงานในร่างกายได้ค่ะ
ครับสำหรับกลุ่มของพวกเรานะครับในการนำเสนอโครงสร้างโมเดล DNA นะครับผมกลุ่ม 4 ของพวกเรานะครับก็ต้องขอจบการนำเสนอไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับหากกลุ่มของพวกเราผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับขอบคุณครับ เอาละครับที่นี่ก็สิมาเบิ่งอุปกรณ์เนาะครับเนาะอันแรกก็สิเป็นไม้ไอติมอันที่สองสิเป็นกาวอันที่สามสิเป็นปืนกาวอันที่สี่สิเป็นกระดาษสีเขียวอันที่ห้าเป็นฐานโฟมอันที่หกเป็นลวด อันที่เจ็ดนะครับเป็นลูกปัดอันที่แปดจะเป็นเม็ดโฟมนะครับและอันที่เก้านะครับก็คือไม้ฐานครับผม เอาสวัสดีครับพี่น้องครับโอ้มือนี้เฮามาเฮ็ดโมเดลเนาะโมเดล DNA ครับมื้อนี้ครับ เบิ่งเลยครับอันนี้ให้กลุ่มที่4นะครับเด้อ อันนี้มันกลุ่มที่5ที่6ก็เรียงไปนะครับ นะเอามาเบิ่งของเฮาครับวันนี้โอ้ย
ทางเดินกลางมีพงน้ำยากยิ่งทางชีวิตอายบ่นี้สิสูงขึ้นฟ้าต่ำลงหลายห้อยคงไปพอบนทางตันแรงใจฉันมันคือเธอสิป่าบันเดินดี ยุงหรือหินดินตอมพร้อมสิไล